วันนี้วันดีค่ะที่สวนป่าตาหมอมีโอกาสได้ต้อนรับท่านดร.สุมิตร อธิพรหมนะคะ แล้วก็คุณจุมจิมค่ะ คุณธันนรีนะคะ มาให้ข้อมูลค่ะเรื่องราวของการดูแลไม้ฮวงหัวลี่และกระท่อมพืชเศรษฐกิจใหม่ค่ะ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้เป็นนางเอกประจำสวนค่ะ เธออวบอ้วนเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่กำลังทำคือการตัดแต่งกิ่งค่ะที่มีการแตกตาใหม่นะคะ จากยอดที่เราตัดค่ะเนี่ยค่ะต้นนี้ตัดยอดแล้วนะคะ พอตัดยอดปุ๊บก็จะแตกตาใหม่ขึ้นมาบริเวณด้านข้างลำต้นนะคะ นี่คือเสน่ห์ของฮวงหัวลี่ค่ะเชิญค่ะ
ครับ ต้นนี้นะครับก็ถือว่า ความอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็อยู่ที่เกือบ ได้เกือบ3 นิ้วแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ทรงพุ่มก็สูงประมาณ3 เมตรนะครับ อันนี้คือ หลักเกณฑ์ในการเข้า ขึ้นทะเบียนนะครับ เราต้องให้ เบสิกเบื้องต้นนะครับ คือการวัดจากคอนต้นขึ้นมาเนี่ย130 เซนเนี่ยให้มันได้3 นิ้วนะครับ ถ้า4 หรือ 5 นิ้วได้ยิ่งดีนะครับ ช่วงนี้ใกล้เข้าหน้าฝนนะครับ แล้วก็ช่วง ฤดูมรสุมนะครับ ก็ถือว่า ก็เป็นศัตรูของตัวทำให้ต้นไม้ได้ ช่วงนี้เราก็พยายามจะ ตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งใบ ของต้นฮวงหัวลี่นะครับ จากนั้นครับ เราพยายามลดใบให้เขา นะครับ ลงอย่างน้อยสัก 40% นะครับ เพื่อให้เขา ต่อต้านไม่ได้ต้านลมนะครับ ป้องกันการหักนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็เราจะทำในการ ใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ในการทำอารักขาพืช ก็จะเห็นว่าเป็นสีกลุ่มเหล่านี้นะครับ ก็คือในส่วนของตัวTD Plus นะครับ ที่เรา ใช้ทา ตัวนี้ครับจะเป็นลักษณะก็ จะรักษาเนื้อไม้นะครับ แล้วก็สองรักษา แมลงการเจาะนะครับ แล้วก็บางต้นที่เคย โดนแมลงเจาะเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะรักษาแผลเขานะครับ โดยการใช้ตัว TD Plus นะครับ แล้วก็ในการป้ายแผลเพื่อที่จะขยายเนื้อไม้ตรงนี้ให้อุดมสมบูรณ์ขึ้น แล้วก็สร้างเงาขึ้นนะครับ แล้วก็ ใช้ตัวของตัว TD Amino นะครับ แล้วก็ TD Go นะครับ เป็นสารเกี่ยวกับการกระตุ้นนะครับ ในลักษณะของการ อาหารเสริมทางใบนะครับ เพื่อให้เขารักษา เนื้อไม้แล้วก็ช่วยการสังเคราะห์แสง นะครับ แล้วก็การปรับเปลี่ยน ฤดูกาลช่วงนี้ส่วนใหญ่ต้นไม้เขาจะสตันคือการช็อก นะครับ ถ้าเราใช้ตัว TD Amino หรือในส่วนของตัว TD Go ก็จะเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับ ยิ่งหน้าฝน ตัวนี้ครับความชื้นเขาจะสูงนะครับอาจจะเกิดเชื้อราได้นะครับโดยเฉพาะการตัดแต่งกิ่งตรงนี้ถ้ามันเกิดแผลกลุ่มเหล่านี้ครับ เราก็จะมาใช้ตัว พลัสนะครับแต้ม นะครับ แล้วก็ในส่วนของการทำให้ปุ๋ย เราก็ใช้ตัวของตัวทีดีซอยกับ ดินทองดีนะครับ ในการทำวงโดนัท เพื่อที่จะ เสริมอาหารทางรากนะครับ เพราะฉะนั้นการทำ ต้นฮวงหัวลี่นะครับ ให้ มีคุณภาพนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าเกณฑ์ในการส่งออกได้ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เราต้องไม้เงินแสนเราต้องดูแลเขาให้ดีนะครับ แล้วก็เรามีทีมอารักขาที่จะดูแล ในส่วนของตัวต้นไม้ของท่านนะครับ เพื่อให้ ต้นไม้แข็งแรงลายไม้สวย แก่นสวย น้ำหนักดีนะครับ ตรงกับความต้องการของตลาดโลกครับ